นิยายเสียงเรื่อง เล่ห์รัก เงาปรารถนา ขวัญเอาไหม ชมพู่อร่อยนะ เด็กหญิงก้านแก้วส่งจานชมพู่ที่ฝานเป็นชิ้นพอคำให้กับก้านขวัญ น้องสาวที่อายุห่างกว่าเธอมากถึงห้าปี ก้านแก้วอายุสิบขวบเรียนประถมสี่แล้วในขณะที่ก้านขวัญเพิ่งเข้าเรียนเตรียมอนุบาล เด็กหญิงส่งยิ้มหวานน่ารักที่ใครเห็นก็อดหลงเสน่ห์ไม่ได้มาให้ ก้านแก้วผิวคล้ำกว่าน้องสาวแต่ความสวยถอดแบบมาจากแม่อยู่ไม่น้อย ส่วนก้านขวัญผิวขาวกว่า ผมสีน้ำตาลหยักศก ทำให้ใบหน้าเล็กๆนั่นเหมือนตุ๊กตา ใครเห็นใครก็รัก จนบางครั้งก้านแก้วยังอดอิจฉาน้องไม่ได้ แต่ก็นั่นแหละ ตอนนี้ เธอเองก็หลงเสน่ห์น้องสาวตัวน้อยไปแล้วเต็มเป่า ป้อนหน่อย เด็กหญิงอ้อนแล้วอ้าปากกว้าง มองเห็นฟันเต็มปาก ก้านแก้วจึงส่งป้อนให้น้องสลับกับป้อนตัวเองเป็นภาพน่ารักที่ทำให้คนเป็นแม่ที่กำลังทำขนมอยู่ในครัวมองผ่านหน้าต่างมาเห็นต้องยิ้มเอ็นดู แม่ทำอะไรกินเที่ยงนี้ นพดลเยี่ยมหน้าเข้ามาในครัว เห็นภรรยากำลังทำอาหารอยู่พอดี ก๋วยเตี๋ยวมะระค่ะ เด็กๆชอบ เมธินีหันมาบอกสามี มือก็ง่วนกับการหั่นผัก แต่ไม่ลืมบุ้ยปากไปนอกหน้าต่างที่สองพี่น้องกำลังเล่นกันอยู่ เราสองคนนี่โชคดีนะที่ลูกๆของเรารักกัน ถ้าเป็นลูกบ้านอื่นนี่เห็นตีกันตาย แย่งของเล่นกันไม่เว้นแต่ละวัน นพดลเองก็ยิ้มมองแล้วช่วยภรรยาเตรียมแช่เส้นก๋วยเตี๋ยว ฉันพยายามสอนเขาตลอดนี่คะ เกิดเป็นพี่น้องก็ต้องรักกัน ต่อไปพ่อแม่ไม่อยู่ ยังไงก็ไม่มีใครรักเราเท่ากับพี่น้อง ไม่รักกันวันนี้จะไปรักกันตอนไหน สองสามีภรรยาช่วยกันทำงานในครัวง่วน เมื่อเสร็จแล้วเมธินีจึงยกชามก๋วยเตี๋ยวออกไป วางบนโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน ให้ร่มเงาด้วยต้นลำไยต้นใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่น แก้ว ขวัญมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนลูก อย่าลืมไปล้างมือด้วยนะ คนเป็นแม่ร้องบอก แล้วสองเด็กหญิงก็วิ่งไปล้างมือจากก๊อกน้ำใต้ต้นมะม่วงที่มีกล่องพลาสติกบรรจุสบู่เอาไว้แล้วแข่งกันวิ่งมากินมื้อเที่ยง เสียงหัวเราะใสๆสะท้อนกลับไปกลับมาในหัวของก้านแก้ว ที่ไม่เคยสลัดมันออกไปได้สักที แก้ว แก้ว เสียงเรียกทำให้ก้านแก้วสะดุ้ง พอหันมาเห็นว่าเป็นใครก็หันมาดู พี่แดนมาเงียบๆ มาเงียบที่ไหนพี่มาตั้งนานแล้ว บอกด้วยว่าซื้อชมพู่มาฝากแต่แก้วเองต่างหากเอาแต่ยืนเหม่อ เห็นถือมีดค้างไว้นานแล้วเนี่ย ดินแดนดึงมีดออกมาจากมือของหญิงคนรัก แล้วพิงสะโพกกับขอบเคาน์เตอร์ คิดอะไรเพลินๆอยู่นะคะ หญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างที่มองเห็นต้นลำไยต้นนั้นเข้าพอดี แต่ภาพเดิมๆคงไม่หวนกลับมาอีกแล้ว คิดถึงแม่กับน้องอยู่เหรอ ชายหนุ่มคาดเดาเพราะรู้ดีว่าเวลาก้านแก้วออกอาการเหม่อแบบนี้ทีไรก็คิดถึงแม่กับน้องทุกที พ่อแม่เธอแยกทางกันเมื่อตอนก้านแก้วเรียนมัธยมต้น หลังจากนั้นแม่ของเธอก็พาน้องไปอยู่ที่อื่น นานๆทีจะติดต่อมาสักครั้ง แต่แม้จะผ่านมานานหลายปีจนต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวใหม่กันไปแล้ว แต่คนรักของเขาก็ยังคิดถึงความสุขเมื่อครั้งยังเด็กอยู่นั่นเอง ก็มีบ้างค่ะ นานแล้วนะคะที่แก้วไม่ได้เจอแม่กับน้องเลย แค่โทรหากันเท่านั้น ช่วงนี้แม่ยุ่งๆ แก้วก็เลยยังไม่ได้บอกเรื่องงานแต่งของเรา งานแต่งลูกสาวทั้งทียังไงแม่ก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะ แก้วก็หวังอย่างนั้นค่ะ สิบกว่าปีแล้วมั้งที่ยายขวัญไปอเมริกา เจอน้องแค่ทางโทรศัพท์ ตอนนี้อายุน่าจะราวๆ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นสาวสวยด้วยนะคะ ยายขวัญน่ะเขาสวยเหมือนตุ๊กตามาตั้งแต่เด็กแล้ว พูดซะอยากเห็น เห็นอย่างเดียวนะคะ ห้ามจับ หญิงสาวทำตาดุ ดินแดนจึงอดหัวเราะไม่ได้ เขายื่นนิ้วมาคีบจมูกเธอแรงๆอย่างมันเขี้ยว เมียดุขนาดนี้ใครจะกล้า มีอะไรล่ะ หญิงสาวตีเบาๆไปบนแขนเขา มองหน้ามองหลังกลัวพ่อจะมาได้ยิน แต่ดินแดนกลับดึงตัวเธอมากอดรัดแน่นแล้วบอกชิดติดปาก หรือจะให้เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังอะ พอเลยนะ วันนั้นถ้าไม่แผนสูงไม่มีทางได้แอมหรอก ก้านแก้วย่นจมูก หน้าแดงจนออกร้อน เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์คิดวางแผนรวบหัวรวบหางเธอ บอกว่าเป็นไข้ตัวร้อน มาตามนัดเธอไม่ได้ ไอ้เธอเหรอก็เป็นห่วงแทบตาย รีบร้อนไปหาถึงห้อง แต่ก็โดนเขาปล้ำจูบ รักกันมาหลายปี ใครจะไปทนออดอ้อนได้ แต่ต่อไปก็ไม่ต้องใช้แผนแล้วไง จะเอาให้ไม่มีแรงไปทำงานเลยคอยดู ก้านแก้วชกเบาๆไปบนท้องเขา แกล้งพูดหยอกไปอย่างนั้น แต่ชายหนุ่มทำตาโตผิวปากหวือ ว้าว สัญญาแล้วนะ สัญญาอะไรล่ะ ไม่คุยด้วยแล้ว ก้านแก้วเสเอาถุงชมพู่ไปล้าง พอเขาตามมายุ่มย่ามจึงดีดน้ำใส่ตาเขาและออกปากไล่ แกล้งกันเหรอ แกล้งค่ะ เดี๋ยวเถอะ แต่งงานกันเมื่อไหร่จะเอาให้หงอเลย ใครจะหงอใครเดี๋ยวก็รู้ ก้านแก้วจิ้มแรงๆไปบนหน้าอกเขา แล้วดันตัวเขาออกไปจากห้องครัว มาคลุกกันในห้องนี้สองคน เธอกลัวว่าพ่อจะว่าเอาได้ ออกไปคุยกับพ่อก่อนค่ะ เดี๋ยวแก้วเอาชมพู่ไปให้กิน วันนี้มีเค้กฟักทอง ของชอบพี่ด้วยนะคะ รับรองว่าอร่อย แบบนี้แต่งเข้าบ้านมีหวังพี่อ้วนเป็นหมู อ้วนนั่นแหละดีค่ะ จะได้ไม่มีผู้หญิงที่ไหนเข้ามาแย่ง ถึงแย่งก็ไม่ไปหรอก พี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว แก้วก็รู้นี่ ให้จริงเถอะค่ะ ตอนยังไม่แต่งใครก็สัญญาได้ เอาไว้ดูตอนหลังแต่งดีกว่า หญิงสาวดันตัวเขาออกไปจนพ้นประตูได้ แล้วก็หัวเราะออกมาคนเดียวเบาๆ แม้ว่าเธอจะขาดครอบครัวที่อบอุ่น ขาดแม่ แต่พ่อก็คอยเติมเต็มทุกอย่างให้กับเธอ ท่านเป็นทั้งพ่อและแม่ดูแลเธอไม่ให้รู้สึกว่าขาดอะไร ครอบครัวของเธอเคยอบอุ่นและมีความสุขมาก มันมากซะจนไม่คิดว่ามันจะมีวันที่พ่อแม่หย่าร้างกันได้เลย เพราะฉะนั้นเธอถึงไม่สนใจกับคำสัญญาของดินแดนเท่ากับการกระทำของเขา หญิงสาวหันมาง่วนกับการเตรียมผลไม้เพื่อบริการว่าที่สามีและพ่อ รวมทั้งเพ็ญนภาแม่เลี้ยงของเธอด้วย แม่เลี้ยงของเธอคนนี้ไม่ได้เหมือนแม่เลี้ยงในละครน้ำเน่ายุงชุม แต่เป็นผู้หญิงธรรมดาที่แม้จะไม่ถึงขั้นรักเธอเหมือนลูกแท้ๆ แต่ก็ดูแลอย่างดี ดุเมื่อถึงเวลาดุ ดีเมื่อเธอทำตัวดี เธอจึงรักและเคารพแม่เลี้ยงไม่ได้ต่างจากแม่แท้ๆ และได้แต่หวังว่าก้านขวัญคงจะได้เจอพ่อเลี้ยงที่ดีเช่นกัน นั่นคุณจะไปไหนอะเดวิด เดวิด เมทินีหรือชื่อใหม่ตอนย้ายมาอยู่อเมริกาคือเมนี่ตวาดเสียงดังลั่น เมื่อเดวิดสามีของเธอกำลังคว้ากระเป๋าเดินทางใบย่อมออกไปจากห้องนอนมาชั้นสอง แต่เธอวิ่งมาจับแขนเขาไว้แล้วกระชากหาตัว สีหน้าทะมึงอย่างโมโหจัด ไปไหนก็ได้ที่ไม่มีเสียงแวดแวดน่ารำคาญหู คุณจะไปหานางวิกกี้ใช่ไหม ฉันถามว่าใช่ไหม ใช่ รู้แล้วก็ปล่อยได้ละ ไม่ปล่อย เรื่องอะไรฉันจะปล่อยให้คุณไปเสวยสุขกับนางหน้าด้านนั่น ที่รู้ว่าคุณมีเมียอยู่แล้วก็ยังจะแย่งคุณไป เอากระเป๋าคืนมานะ เมทินีตรงเข้าแย่งกระเป๋า แต่เดวิดกระชากกลับ กระชากกันไปมา พอเขาปล่อยมือ เมทินีก็เสียหลักกลิ้งหลุนหลุนตกบันได โอ๊ย เมนี่ เมนี่ เดวิดเองก็ตกใจรีบถลาเข้ามาประคอง เสียงเอะอะที่ดังอยู่ทำให้ก้านขวัญที่เพิ่งกลับเข้าบ้านร้องลั่นด้วยความตกใจ แม่ หญิงสาววิ่งมาแล้วเงยหน้ามองพ่อเลี้ยงอย่างโมโห ลุงทำอะไรแม่ ฉันไม่ได้ทำอะไร แม่เธอตกลงมาเอง จริงเหรอแม่ หญิงสาวถามอย่างไม่ไว้ใจ เพราะเคยเห็นพ่อเลี้ยงลงมือกับแม่ เธอก็สงสัยอยู่นั่นเองว่าทำไมแม่ต้องทน ถึงแม้ว่าเดวิดจะแต่งงานอยู่กินกับแม่มาหลายปี ให้ทั้งเงินและความสุขสบายกับเธอสองแม่ลูก แต่เธอก็ไม่เคยมองเขาดีอยู่นั่นเอง เดวิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้ นอกจากแม่เธอแล้วก็ยังมีผู้หญิงไปทั่ว บางครั้งก็เห็นเขามองเธอด้วยสายตาแปลกๆ ดีที่ยังไม่ถึงขั้นทำอะไรนอกจากมอง โอ๊ย ฉันเจ็บจะตายอยู่แล้ว ไม่มีใครคิดจะพาฉันไปหาหมอเลยหรือไง เมทินีตวาดแล้วร้องโอดโอยด้วยความเจ็บ เพราะข้อเท้ากระแทกเข้ากับบันได ลุงเดวิดพาแม่ไปหาหมอสิ ก็กำลังจะไปอยู่นี่ไง เดวิดเสียงห้วนแล้วช้อนตัวคนเป็นเมียขึ้นมาอุ้มออกไป มีเมธีนีร้องโอดโอยไปตลอดทาง การขวัญถอนหายใจหนักมองตามแม่จนเดวิดขับรถออกไปแล้วก็นั่งกอดเข่าอยู่ตรงบันได นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ไหวติง นานแค่ไหนแล้วที่เธอต้องเจอเรื่องบ้าๆนี่ ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน ใครมาส่ง นพดลเสียงเข้ม ตัวเองสวมผ้ากันเปื้อนกำลังทำไข่ดาวให้ลูกสาวเพราะเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เมธินีก็ยังกลับไม่ถึงบ้าน พอมาถึงก็มีคนมาส่ง เจ้านายฉันเอง รถมอเตอร์ไซค์มันยางแบน คงเหยียบตะปูตั้งแต่อยู่ที่บ้าน พอเข้าเมืองก็แบนแต่แต่ ดีที่คุณเทิดเขายังไม่กลับก็เลยอาสามาส่ง ทีหลังก็โทรมาบอกสิจะได้ไปรับ คุณไปรับแล้วใครจะอยู่กับลูก เมธินีส่ายหน้าแล้วเดินเข้าบ้านไป มองอาหารตรงหน้าลูกสาวแล้วส่ายหน้า แม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่ก็ตรงเข้าครัวไปทำผัดผักและแกงจืดเต้าหู้มาเพิ่มให้ เธอออกไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงมาแต่สีหน้าของสามีไม่ได้ดีขึ้นเลย ทำไมคุณยังไม่กิน ทำไมคุณยังไม่กิน รอกินพร้อมเธอ ฉันลืมบอกไปว่าฉันอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอ พอดีคุณเทิดเขาแวะกินข้าวเขาก็เลยชวนฉันกิน เมธินีตอบเหมือนจุดไฟโทสะให้คนเป็นสามีที่ขุ่นเคืองอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเธอก็กินกับมันงั้นเหรอ ก็เขาอุตส่าห์มาส่งฉันมาชวนฉันกินข้าว จะให้ปฏิเสธยังไง ก็แค่กินข้าวไม่ได้ทำอะไรไม่ดีสักหน่อย คุณเทิดเขาไม่ได้คิดอะไรกับฉันหรอก ครั้งนี้ฉันจะเชื่อ แต่อย่าให้เห็นว่ามันมาส่งอีกนะ นี่อย่ามาเรียกคนอื่นว่ามันนะคุณ ทำไม เรียกแค่นี้ทนไม่ได้หรือไง ฉันก็สงสัยแล้วนะว่าเป็นแค่เจ้านายหรือเป็นมากกว่านั้นกันแน่ หมู่นี้เธอถึงได้กลับบ้านดึกๆทุกวัน อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ คุณไปเอาความคิดต่ำๆแบบนี้ไว้บนหัวตั้งแต่เมื่อไหร่อ๋อนางเพนคงยุคุณสินะ มันจ้องจะงาบคุณมานานแล้วนี่ อย่ามาเปลี่ยนเรื่องมันเกี่ยวอะไรกับเพน ก็เพราะฉันรู้ว่านางเพนมันชอบคุณนะสิ ชอบมานานแล้วด้วย และตอนนี้ที่มันไม่ยอมมีผัว ก็เพราะมันยังรอเสียบอยู่นะสิ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ คิดอะไรบ้าๆ ก็เหมือนกับที่คุณคิดนั่นแหละ คิดต่ำๆเป็นคนเดียวหรือยังไง ฉันขี้เกียจจะพูดกับเธอละ นพดลเดินหนี คราวนี้เมธินีเดินตามไม่หยุด พอพูดถึงนางเพนขึ้นมาก็ไม่กล้าสู้หน้าขึ้นมาเลยนะ กลับมาสิ มาหาเรื่องต่อสิ เมธินีตะโกนด้วยความหงุดหงิด การขวัญมีอาการขวัญเสีย มองมาทางผู้เป็นพี่สาวแล้วเสียงเครือ พ่อกับแม่ทะเลาะกันอีกแล้วพี่แก้ว ขวัญกลัว ไม่เป็นไรขวัญไม่เป็นไรนะ ก็เหมือนทุกครั้งนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อกับแม่เขาก็ดีกัน ก้านแก้วขยับมาใกล้แล้วดึงตัวน้องสาวมากอด เนื้อตัวก้านขวัญสั่นเทาแล้วร้องไห้ จริงนะ จริงสิ ขวัญกลัว กลัวพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนบ้านพี่เสก ไม่หรอกนะ ไม่หรอกไม่หรอก ก้านแก้วไม่รู้จะปลอบใจอย่างไร จึงได้แต่พูดคำเดียวซ้ำๆอยู่อย่างนั้น พ่อกับแม่ไม่มีทางเลิกกันหรอก เชื่อพี่ เชื่อพี่เหรอ ก้านขวัญเบะปากเมื่อนึกถึงคำพูดประโยคนั้นของพี่สาว เพราะสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็หย่ากัน ครอบครัวแสนอบอุ่นของเธอล่มสลาย เธอกับพี่สาวต้องแยกจากกัน นานกว่าสิบปีแล้วที่เธอกับพี่สาวไม่ได้เจอกันเลย กาลเวลาทำให้เธอแทบลืมไปแล้วว่าอ้อมกอดนั้นอบอุ่นแค่ไหน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนานเกือบหนึ่งนาทีกว่าที่เธอจะหยัดกายลุกออกไปรับ เป็นโทรศัพท์ทางไกลจากประเทศไทยและคนที่โทรศัพท์มาก็คือคนที่เธอเพิ่งนึกถึง พี่แก้วทำไมไม่โทรเข้ามือถือล่ะ จะได้ไม่ต้องเปลือง โทรแล้วแต่ไม่ติด ก้านขวัญดึงโทรศัพท์ออกมาดู แมทบทน่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก แค่จะโทรมาบอกเรื่องงานแต่งงานของพี่ สิ้นเดือนนี้นะ เผื่อว่าแม่กับขวัญจะมาได้ เธอบอกด้วยเสียงสดใส แต่ก้านขวัญผู้ที่ไม่ศรัทธาในความรักเสียงหลง พี่จะแต่งงาน ใช่ พี่กับพี่ดินแดนที่เคยเล่าให้ฟังไง เราคบกันมานานแล้ว ตั้งแต่ที่พี่เรียนมหาวิทยาลัยปีสอง พ่อเองก็เห็นว่าน่าจะแต่งได้แล้ว เชื่ออะไรกับพ่อ การแต่งงานมันต้องคิดดีๆ พี่จะแต่งเพราะพ่อบอกไม่ได้หรอกนะ เพราะพ่อเองก็รักษาครอบครัวเอาไว้ไม่ได้ ขวัญ พี่คิดให้ดีๆ คิดให้ดี อีกหลายวันกว่าจะสิ้นเดือนยังมีเวลา โธ่จะให้พี่ยกเลิกอะไรได้อ่ะ เตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว อีกอย่างพี่ก็ไม่อยากให้ความผิดพลาดของพ่อแม่มาทำลายศรัทธาในความรักตัวเอง พ่อกับแม่แค่เลิกกัน แต่ในสายตาพี่ไม่มีใครผิดหรอก การแก้วบอกทำให้คนเป็นน้องนิ่งเงียบ ขวัญมาให้ได้นะ ก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะ จะไปดูหน้าพี่เขยสักหน่อยว่าเหมาะกับพี่สาวคนเดียวของขวัญไหม ก้านขวัญบอกแต่คนเป็นพี่หัวเราะ ดีอยู่แล้วล่ะ พี่มั่นใจ ก้านขวัญทำจมูกย่น <laughs> ว่าแต่ขวัญเองเถอะ มีแฟนหรือยัง พี่ไม่อยากให้ขวัญปิดกั้นตัวเองเพราะพ่อนะ โอ๊ย ขวัญไม่ได้ปิดกั้นอะไรตัวเองหรอก มีแฟนตั้งแต่สิบห้า แต่ก็โดนเทหมด อะไรคือโดนเท คนเป็นพี่ย้อนถาม ไอ้ศัพท์แสลงของวัยรุ่นแบบนี้เธอไม่รู้ความหมายจริงๆ แวบๆว่าเคยได้ยินนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยที่เธอสอนอยู่พูดอยู่เหมือนกัน เทอะไร โอ้ยพี่แก้ว ขนาดขวัญอยู่ไกลถึงนี่ยังรู้เลย โดนเทก็เหมือนเหมือนกับโดนทิ้งนั่นแหละ โดนทิ้งโดนเทก็เหมือนกัน พี่จำไปใช้บ้างนะ แบบนี้จะเอาอะไรไปตามนักศึกษาเขาทันเนี่ย ไม่จำเป็นสักหน่อย พี่น่ะสอนหนังสือนะ ไม่ได้ต้องไปไล่ตามใคร ทำเป็นครูสมัยก่อนไปได้ ครูสมัยนี้นะนะ มันต้องเป็นเพื่อนกับนักเรียน มันถึงจะ work แต่พูดไป แม่แก่อย่างพี่ก็ไม่เข้าใจหรอก เอาเถอะเอาเถอะ พี่ยอมรับแล้วว่าพี่เป็นแม่แก่ เอาเป็นว่าขวัญสัญญาแล้วนะว่าจะมา สัญญา โอเค พี่จะรอนะ ก้านแก้วบอกแล้ววางสายไป ก้านขวัญถอนหายใจ แม้จะไม่ได้รู้สึกใจหายที่พี่สาวจะแต่งงาน เพราะแต่งหรือไม่แต่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองอยู่แล้ว แต่เธอก็รู้สึกไม่ชอบใจอยู่ดีที่พี่สาวจะแต่งงาน พอแต่งกันไปเชื่อเถอะ ไม่นานเธอต้องได้เห็นน้ำตาของพี่แน่ รถยนต์กลางเก่ากลางใหม่ของดินแดนแล่นเข้ามาในเขตของมหาวิทยาลัยที่ก้านแก้วทำงานอยู่ หญิงสาวนั่งคุยกับนักศึกษาสองคนอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อน พอเห็นเขาจอดรถก็หันมาบอกลานักศึกษา อาจารย์ไปก่อนนะ อย่าลืมส่งงานให้ตรงเวลาด้วยล่ะ ก้านแก้วรวบหนังสือสองเล่มมาถือไว้ เดินแกวิ่งไปขึ้นรถของชายคนรัก วันนี้มาเร็วจังค่ะ ตื่นเต้น ชายหนุ่มขยับหน้ามาใกล้ แล้วแอบขโมยหอมแก้มเธอไปฟอดใหญ่ อะไรล่ะออกรถก่อนสิ หญิงสาวหน้าแดงก่ำ กลัวว่าใครจะมองทะลุกระจกมาเห็นเข้า แต่คนทำยังแถมให้อีฟอด พี่แดน หอมชื่นใจที่ทำงานทั้งวันเหนื่อยๆหายเลย เวอร์ พูดจริงก็หาว่าเวอร์อีกแล้ว วันนี้ไปเอารูป wedding ที่ถ่ายเอาไว้แล้วแวะห้องพี่ก่อนนะ ห้องรกมาก ไม่มีใครเก็บให้อ่ะ เขาบอกด้วยสายตากรุ้มกลิ่ม แต่ก้านแก้วทำปากยื่น มองคนรักอย่างรู้ทัน แน่ใจเหรอคะว่าจะไม่หลอกแก้วอีก เห็นพี่เป็นคนแบบนั้นได้ยังไง พี่เคยหลอกอะไรแก้ว ไม่ต้องมาพูดเลยนะ แกล้งทำเป็นป่วยจนต้องหอบเค้กไปให้เป่าบนห้อง หญิงสาวย่นจมูก คนทำผิดเลยหัวเราะลั่นรถ วันที่ไม่ได้เป่าเค้ก แต่เป่าอย่างอื่นแทนนี่เอง โอ๊ย ดินแดนร้องลั่นเมื่อโดนหยิกหมับเข้าไปแรงๆบนต้นแขน หญิงสาวหน้าแดงก่ำ พูดอีกจะไม่ไปด้วยแล้วนะ ไม่พูดแล้วจ้ะ ทำเลยแล้วกัน ยังอีก หญิงสาวหน้างอ หันหลังให้แต่ก็ลอบยิ้ม เมื่อชายหนุ่มหัวเราะ รถแล่นมาจอดหน้าร้านเวดดิ้งที่เขากับเธอไปถ่ายมาก่อนหน้านี้ พอเห็นรูปเธอก็ฉีกยิ้มกว้าง มันสวยจนเธอมองจ้องมันแบบนั้นนิ่งนาน ดินแดนหยิบกรอบรูปขนาดใหญ่มาดูใกล้ๆ สวยจัง นั่นสิ เราไปแต่งห้องของเราเลยนะ เอาสิคะ หญิงสาวพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น ดูรูปแล้วลองชุดแต่งงานอีกรอบ มันต้องเอาเข้าอีกนิดหน่อย เพราะช่วงนี้เธอเร่งเคลียร์งานหลายครั้งจนไม่ได้กินข้าว น้ำหนักเลยลดไปเกือบครึ่งกิโล เธอมองตัวเองในชุดแต่งงานที่ยืนเคียงคู่กับเขาแล้วเอียงซบมาบนต้นแขน ที่เธอตั้งใจจะฝากชีวิตทั้งชีวิตเอาไว้กับเขา และหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
หญิงสาวส่งยิ้มให้กระจกตรงหน้า ภาพสะท้อนออกมาทางสายตาเต็มไปด้วยความสุขจนเธออดน้ำตาคลอไม่ได้ ดินแดนจึงดึงตัวเธอให้หันกลับมาทางเขา แล้วเชยคางเธอขึ้นให้มองสบตาด้วย ขี้แยอีกแล้ว ก็แก้วมีความสุขนี่คะ ดีใจที่ไม่ต้องขึ้นคานเหมือนที่หมอดูทำนาย เธอบอกแล้วหัวเราะเบาๆ ชายหนุ่มจึงก้มหน้าลงมาใกล้ ต่อให้คานที่ว่ามันอยู่สูงแค่ไหน พี่ก็จะปีนไปสอยลงมา ชายหนุ่มก้มหน้ามาใกล้ จูบดูดดื่มเร่าร้อน หญิงสาวเองก็จูบตอบอ่อนหวาน ไว้ พนักงานของร้านอุทานขึ้นแล้วรีบปิดผ้าม่าน การแก้วรีบผละจากตัวว่าที่เจ้าบ่าว ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ หันมามองเขาอย่างคาดโทษ พี่แดนน่ะคนเห็น เขาเข้าใจนะ ข้าวใหม่ปลามันมันก็แบบนี้แหละ ชายหนุ่มบอกขึ้น คราวนี้เธอก้มหน้าหงุด ไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งกลับออกมาจากร้านมาถึงรถ แต่พ่อตัวดีกลับไม่รู้สึกรู้สมอะไรเลยสักนิด คราวหลังเธอคงต้องระวังตัวแล้ว แม่จะไปงานแต่งงานพี่แก้ว แม่จะไปงานแต่งงานพี่แก้วไหวหรือเปล่า การขวัญมองขาของแม่ที่ใส่เฝือกอ่อนพร้อมกับไม้ค้ำยันจากโรงพยาบาลแล้วถาม จะไปได้ยังไงล่ะ แม่เดี้ยงออกขนาดนี้ เดี๋ยวแม่จะโทรบอกแก้วเองว่าจะส่งแกไปเป็นตัวแทน ดีเหมือนกันแหละ ช่วงนี้แม่โทรมมาก ทั้งอ้วนทั้งโทรม คืนไปเจอหน้าพ่อแกมันได้หัวเราะเยาะฉันแน่ เมธินีตาวาวโรดทำให้ก้านขวัญสายหน้า ผ่านมากี่ปีกี่ปี แม่ก็ไม่เคยลดความแค้นที่มีต่อพ่อได้เลย หนูไปให้ก็ได้ ไม่ได้เจอพี่แก้วมาสิบปี คิดถึงเหมือนกัน แม่ก็คิดถึง บอกให้บินมาที่นี่ก็ไม่มา แต่เอาเถอะ แม่จะตามไปทีหลัง เอาไว้ให้ร่างกายมันพร้อมกว่านี้ก่อน ว่าแต่แกเถอะ ไปแล้วรีบกลับมาอย่ามัวแต่ตะลอนเพลิน รู้แล้วน่าเมืองไทยมีอะไรน่าอยู่ไม่สนิทกับใครสักคน หญิงสาวไหวไหล่เธอตามแม่มาอยู่ที่นี่นานจนลืมความรู้สึกที่เมืองไทยไปหมดแล้ว ยายแก้วแต่งงานไปก็ดีเหมือนกันแม่จะได้หมดห่วงจะได้เหลือห่วงเดียวก็คือแกนี่แหละ เมธินีมองหน้าลูกสาวคนเล็กที่ทำจมูกยื่นมาให้ แม่ไม่ต้องมาห่วงขวัญหรอกคนอย่างขวัญเอาตัวรอดได้เสมอแหละ ยะแม่คนเก่งแค่แกเรียนจบมหาวิทยาลัยมีงานดีๆทำฉันก็ดีใจแล้วล่ะส่วนเรื่องความรักน่ะสำหรับแกมันไม่มีอะไรน่าห่วงอยู่แล้ว ทำไมคะ คนอย่างขวัญมันห่วงเรื่องนี้ไม่ได้หรอไง ก็เพราะฉันรู้ว่าประสบการณ์ความรักของแกมันเยอะนะสิแต่ระวังไว้หน่อยก็ดีเที่ยวหักอกคนนั้นคนนี้ไปทั่วระวังเขาฆ่าหมกซ่วม คนเป็นแม่เอ่ยเตือนแต่ลูกสาวหัวเราะคิกคัก คนอย่างขวัญฆ่าไม่ตายง่ายๆหรอกแม่ว่าแต่แม่คิดยังไงกับลูกเขยแม่ ก้านขวัญถามแต่คนเป็นแม่ส่ายหน้าทำหน้าหงุดหงิด จะรู้ไหมล่ะ จริงเนอะเอาไว้ขวัญดูมาให้แทนก็แล้วกันถ้าดูไม่ดียังไงจะได้บอกพี่แก้วรีบหย่า ก้านขวัญบอกทำเอาคนเป็นแม่สะดุ้ง พี่ไม่ทันแต่งมาแช่งแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเถอะเด็กคนนี้ แช่งที่ไหนขวัญบอกว่าถ้าดูไม่ดีถ้าดูดีแล้วก็แล้วไปสิไม่คุยกับแม่แล้วไปช้อปปิ้งเลือกชุดสวยๆใส่ไปงานแต่งงานพี่แก้วดีกว่า เดี๋ยวสวยน้อยกว่าพี่อายเขาตาย ก้านขวัญบอกแล้วเดินตัวปลิวออกไปคนเป็นแม่มองตามหลังแล้วส่ายหน้าเด็กคนนี้ทำอะไรก็เป็นเล่นไปซะหมด ก้านแก้วตื่นเต้นจนมือเย็นเมื่อเธอมารับน้องสาวที่สนามบินกับพ่อส่วนดินแดนนั้นติดงานด่วนจึงมาไม่ได้และก็น่าเสียดายที่แม่ไม่ได้มางานแต่งงานของเธอด้วยแต่เธอก็ตั้งใจว่าเมื่ออะไรอะไรลงตัวจะบินไปหาแม่สักครั้ง ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่อยากไป แต่ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับไหนจะค่าอะไรต่างๆก็มากจนเธอไม่กล้าเอาออกมาใช้จ่ายเล่นแบบนั้น เธอเองไม่ใช่คนมีฐานะอะไรหลังพ่อหย่ากับแม่ก็อยู่กินกับเพ็ญนภา หลังพ่อหย่ากับแม่พ่อก็อยู่กินกับเพ็ญนภาที่ไม่ได้มีอาชีพอะไรนอกจากทำสวนเล็กๆน้อยๆ พ่อเป็นครูโรงเรียนรัฐเงินเดือนไม่ได้มากมายอะไรตอนนี้ก็เกษียณกินเงินบำนาญ พอเธอเรียนจบก็ต้องทำงานใช้หนี้ให้กับพ่อตั้งใจว่าหมดหนี้เมื่อไหร่เธอจะบินไปหาแม่กับน้องแน่ๆพ่อนั่นใช่น้องไหมคะ เธอชี้นิ้วไปยังสาวสวยคนหนึ่งในชุดแบรนด์เนมทั้งตัวผู้หญิงคนนั้นสวมแว่นกันแดดสีชาเกือบครึ่งหน้าแต่ก็มีเค้าว่าน่าจะเป็นก้านขวัญ พ่อแทบไม่ได้คุยกับน้องเลยน้องโกรธพ่อแก้วก็รู้นี่ ขวัญ ก้านแก้วเดินลิ้วไปหาน้องสาวพอก้านขวัญหันมาก็สวมกอดกันแน่นๆ ขวัญจริงๆด้วย แหมพี่แก้วสวยกว่าที่เราคุยโทรศัพท์กันอีกนะคะเนี่ย ก้านขวัญถอยห่างออกไปจากคนเป็นพี่แล้วเหลือบตาแลเลยมาถึง ผู้เป็นพ่อที่เดินมาด้วยท่าทางเก้อๆเธอจึงเดินไปหาซะเอง พ่อแก่ขึ้นเยอะเลยนะคะ ใครจะหล่อสู้พ่อใหม่แกได้ล่ะ คนเป็นพ่อทำหน้างอนๆหญิงสาวจึงโผล่เข้ากอดพ่อแน่นๆ แม้จะโกรธจะน้อยใจแต่เธอก็แยกแยะออกว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เพียงแต่มันส่งผลให้เธอไม่เชื่อมั่นในความรักของผู้ชายหน้าไหนทั้งนั้น แต่ก็นั่นแหละกอดครั้งนี้มันเป็นกอดที่ลูกที่คิดถึงอ้อมกอดพ่ออยู่ทุกวันต้องทำขวัญคิดถึงพ่อนะคะ พ่อก็คิดถึงขวัญ นพดลจูบไปบนเส้นผมของลูกสาวน้ำตาเอ่อ พ่อขอโทษนะลูก คนที่พ่อต้องขอโทษควรจะเป็นแม่ต่างหาก แกก็เข้าข้างแม่ตลอดแหละ ก็แม่ผิดน้อยกว่าพ่อนี่คะ โอ๊ยพ่อลูกอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยค่ะน้องมาเหนื่อยๆแวะกินไอศครีมกันก่อนนะคะแล้วค่อยกลับบ้าน วันนี้นะเพนทำอาหารไว้เยอะเลย วันนี้นะเพนทำอาหารไว้เยอะเลยนะขวัญ แหวะไม่กิน เรานี่จริงๆคนเป็นพ่อสายหน้า โตจนบรรลุนิติภาวะแล้วพ่อก็นึกว่าจะเปลี่ยนยังเอาแต่ใจอยู่เหมือนเดิมหรือจะมากกว่าเดิม มากกว่าเดิมค่ะ ก้านขวัญย่นจมูกแล้วกลับมาลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของตัวเองมาโดยมีก้านแก้วช่วยขนแล้วก็อดบ่นออกมาไม่ได้ กระเป๋าใบใหญ่ไปไหนเนี่ย ก็กะจะอยู่เกาะพี่กับพ่อไปนานๆนี่คะที่อเมริกาน่าเบื่อจะตายผู้ชายก็ไม่ได้เรื่องแล้วที่กระเป๋าใบใหญ่เนี่ยก็เพราะขากลับจะเก็บเอาผู้ชายใส่กลับไปด้วย เสียวจริงๆก้านแก้วหัวเราะมองน้องสาวเดินออกไปกับพ่อด้วยสีหน้ามีความสุขแม้จะไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าแต่แค่นี้เธอก็มีความสุขมากแล้ว ก้านแก้วช่วยเพ็ญนภาเข้าครัวทำอาหารต้อนรับก้านขวัญวันนี้ดินแดนจะมากินมื้อเย็นด้วยเขาเองก็อยากเจอน้องสาวของเธอเช่นกัน อย่าทำเผ็ดมากนะคะนะเพนยายขวัญอยู่เมืองนอกนานน่าจะไม่คุ้นลิ้นกับอาหารเผ็ด เธอบอกเมื่อเห็นแม่เลี้ยงกำลังตำน้ำพริกกะปิ ไม่ต้องห่วงจ้ะพริกไม่เกินสามเม็ด เพ็ญนภาบอกเตรียมโชว์ฝีมือเอาใจลูกเลี้ยงเธอจึงช่วยเป็นลูกมือและคอยบอกว่าก้านขวัญชอบหรือไม่ชอบอะไร ขอบคุณนะคะนะเพน เพ็ญนภาแค่ยิ้มแต่ไม่พูดอะไร ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารทั้งคาวทั้งหวาน เพื่อให้ก้านขวัญยอมรับเธอบ้าง เธอเองก็ไม่ได้อยากเป็นแม่เลี้ยงที่ไม่ถูกกับลูกเลี้ยงเหมือนในละคร เธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะแย่งสามีใคร แต่วันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุทางร่างกาย นพดลเมาหนักเพราะทะเลาะกับเมธินี เธอมาช่วยดูแล แล้วอะไรมันก็เลยเถิดไปไกล เธอตั้งใจจะไม่บอกใคร แต่เมธินีก็มาเจอคาหนังคาเขาเข้าซะก่อน เสียงรถแล่นเข้ามาจอด ทำให้ก้านขวัญหันขวับมามอง เจ้าของรถลงจากรถ เป็นชายหนุ่มรูปร่างดีมาก หน้าตาดีหล่อระดับดูดีมากเลยทีเดียว เขาลงจากรถและส่งยิ้มให้เธอ แววตาของเขาแม้มองในระยะไกลก็มองออกว่าเป็นคนอัธยาศัยดีมาก เดาว่านี่คงจะเป็นว่าที่พี่เขยของเธอกระมัง หญิงสาวไม่เดินไปหา แต่รอให้ผู้ชายคนนั้นเดินมาหาเธอเอง เธอส่งยิ้มหวานหยดมาให้เขาด้วยความเคยชิน และเขาก็เป็นฝ่ายทักเธอขึ้นก่อน น้องขวัญหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ คุณคงเป็นแฟนพี่แก้ว ใช่ครับ ยินดีที่ได้เจอนะ ตัวจริงสวยกว่ารูปที่แก้วให้พี่ดูเยอะมาก เขาบอกแล้วส่งยิ้มตอบมาเช่นกัน เข้าไปข้างในกันเลยไหม ยังดีกว่าค่ะ ขวัญไม่ชอบกลิ่นอาหาร เอาไว้ให้พี่แก้วทำเสร็จดีกว่า อีกอย่างขวัญวางหน้าไม่ถูกที่ต้องเจอกับแม่เลี้ยงน่ะ โธ่ น้าเพนใจดีออก ใจดีแค่ไหนก็เป็นแม่เลี้ยงค่ะ จะรักเราได้สักแค่ไหนเชียว พี่ลองมีแม่เลี้ยงบ้างแล้วจะรู้ซึ้ง การขวัญบอกแล้วทำปากยื่น เข้ากับดินแดนได้ดีแม้เพิ่งรู้จักกัน เอาเถอะ งั้นพี่เดินเล่นเป็นเพื่อน จริงนะ จริงสิ พี่จะได้ถือโอกาสเอาใจน้องเมียไง ดินแดนหยอกเย้าทีเล่นทีจริง หญิงสาวจึงยุ่น หญิงสาวจึงย่นจมูกไปให้ ไม่จริงใจเลย พี่ล้อเล่นน่ะ พี่ไม่ค่อยชอบกลิ่นเครื่องแกงเหมือนกัน ได้กลิ่นแล้วเวียนหัว เขาบอกทำให้ก้านขวัญตาโตบอกเขาเช่นกัน ขวัญก็เหมือนกันค่ะ ได้กลิ่นแล้วเวียนหัวยังกับคนท้อง หญิงสาวหัวเราะเสียงใสแล้วชวนว่าที่พี่เขยออกไปเดินเล่นด้วยกัน